คุณยายครับพอดีเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทางทั้งหมด 4,000 บาทนะครับ
โอ้ยายไม่มีตังค์ติดตัวเลย
ทำไงดีล่ะคุณยายผมก็รีบด้วยเนี่ยผมยังมีของส่งอีกต้องเยอะ
อ้าวมันคืออะไรแม่จ่ายเขาไปตั้ง4,000
จ่ายค่าอะไรแม่ต้อง 4,000 เฮ้ย
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
อ่ะปาวาน นี่ แม่มีของเล่นมาฝากด้วยนะ
อะไรครับแม่
แม่มีของเล่นมาฝากปาวานด้วยนะ
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่าเป็นอะไร ปาวานจะชอบไหมนะเดี๋ยวมาดูสิ ปาวานจะชอบไหมเนาะดูสิดูสิชอบเปล่า แถมแถมแถม แถมแถมแถม เฮ้ยอะไรอ่ะ มีกระดาษห่อด้วยปาวาน เอ้ยมันคือรถไฟเปิดเสียงได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวมันแล่นได้ด้วยนะอุ้ย
โอ้ยสุดยอดเลยแม่
ชอบไหมครับ
ชอบ
อ่ะแม่ให้นะขอบคุณครับขอบคุณครับยังไง ขอบคุณครับเอาไปเลย ไปปาวานไปซื้อนมกับแม่นะ
อย่าลืมทิ้งกล้องด้วย
ได้อย่าลืมทิ้งกล่องนะหนุดปาวานพาโผล่ไปรอหน้าบ้าน
ไปรอหน้าบ้านกัน
จ้า
อ้าวไป ช่วยกันเข็นเร็ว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 ช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นบอกโผล่ไปรอหน้าบ้านนะ ปาวานบอกเอาโผล่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ แม่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะ
จ้า
เดี๋ยวเพิ่งพาปาวานไปซื้อนมแป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวมา
จ้า
แม่อยู่คนเดียวได้นะไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
จ้าได้
ไปปาวานไปลูก ทิ้งขยะก่อน ชุบ เอาไว้ขึ้นรถ
คุณยายครับมีพัสดุมาส่งครับ
จ้า ไอ้หนุ่มเอาข้าวมานี่เลย
ครับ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 
มีอะไรหนุ่ม
คุณยายมีพัสดุส่งคุณชมัยครับคุณยาย
จ้า
คุณยายเป็นอะไรกับคุณชมัยครับ
เป็นแม่จ้า
คุณยายช่วยเซ็นรับพัสดุตรงนี้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจ้า
คุณยายครับพอดีเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทางทั้งหมด 4,000 บาทนะครับ
อ๋อพอดีฉันอยู่คนเดียวฉันโทรหาลูกก่อนนะ
ได้ครับคุณยายแต่ผมโทรไปแล้วนะคุณชมัยเขาปิดเครื่องคุณยายลองโทรอีกทีก็ได้นะครับ
อ้าวปิดเครื่องจริงด้วย โอ้ยายไม่มีตังค์ติดตัวเลย
ทำไงดีล่ะคุณยายผมก็รีบด้วยเนี่ยผมยังมีของส่งอีกต้องเยอะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวยายไปเอาตังค์ที่เก็บมาให้ หนุ่มรอก่อนนะ
ได้ครับคุณยายยังไงรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวผมรอ
รอยายนี้ก่อนนะเดี๋ยวยายมา เอาหนุ่ม4,000ใช่ไหม
ครับคุณยาย ขอบคุณมากครับ
จ้า
ขอบคุณมากครับคุณยายผมไปก่อนนะครับ
จ้า
เสร็จแล้ว ดูซิถามว่าโผล่ซิอยู่บ้านคนเดียวเหงาไหม
อยู่บ้านคนเดียวเหงาไหม
เหงาจ้าเพื่อนมีของมาส่ง
อ้าวเหรอคะอะไรอะแม่ อ้าวนี่มันกล่องที่หนูเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้นี่แม่
อ้าวเหรอเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เอง
เอ๊ะกล่องมันเหมือนที่เพิ่งทิ้งไปเลยนะ มาส่งได้ยังไงเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลคุณชมัยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ผมแอบชอบคุณครับ
เฮ้ยโรคจิตปะเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับคุณชมัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมไงที่แอบชอบคุณอยู่
เฮ้ยโรคจิตปะเนี่ย เบอร์แปลกอีกแล้ว โรคจิตคนเดิมแน่ๆเลยปิดเครื่องดีกว่า
ตามแผน คุณยายครับ มีพัสดุมาส่งครับ
อ้าวมันคืออะไรแม่จ่ายเขาไปตั้ง4,000
จ่ายค่าอะไรแม่ต้อง4,000เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่เป็นกล่องเปล่านี่แม่ โถเอ้ยแม่ แม่โดนเขาหลอกแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ทีหลังถ้ามีส่งของแล้วมาเก็บเงินปลายทางอ่ะแม่คืนเขาไปเลยนะบอกว่าให้มาส่งใหม่วันหลังหรือไม่แม่ก็ต้องโทรหาหนูก่อน
ก็แม่โทรหาหนูไม่ติดน่ะ
นั่นไงโรคจิตเมื่อกี้ที่มันโทรหาหนูจริงๆแล้วมันต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยแม่ทีหลังอ่ะถ้ามีเก็บเงินปลายทางแม่อย่าเพิ่งรีบให้เงินเขานะก่อให้เขารอจนกว่าหนูจะกลับมา ถ้าเขารอไม่ได้เดี๋ยวเขาก็กลับไปเองแหละ
จ้า
เฮ้ยไม่น่าเลยถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะแม่นะ
จ้า
ทีหลังหนูจะไม่ปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียวแล้วนะ
จ้า
ไปประวานพาโกเข้าบ้านลูก ค่อยๆเข็นนะเข็นเบาๆเข็นเบาๆ ไป
สิ่งที่เรามองข้ามไปเล็กๆน้อยๆอาจเป็นช่องโหว่ของมิจฉาชีพที่คอยจับจ้องเราอยู่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าทิ้งให้คนชราอยู่บ้านเพียงลำพังนะครับ เพราะนั่นจะทำให้มิจฉาชีพทำงานได้ง่ายขึ้น